สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ พบเภสัชกร ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร FM 107.25 MHz วิทยุเพื่อการศึกษา สร้างปัญญาสู่มวลชน วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 30 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 เป็นสัปดาห์สุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะ มาพบกับดิฉัน เภสัชกรหญิงปาริชาติ ธรรมรติ วันนี้ก็จะมีเกร็ดความรู้ที่น่าสนใจอยากจะมาแบ่งปันให้ทุกท่านได้ฟังกันนะคะ ในหัวข้อเรื่อง แพ้ยาอะไร ทำไมเภสัชกรต้องถาม คุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเวลาที่เราไม่สบาย เราไปโรงพยาบาลหรือว่าเราไปพบเภสัชกรที่ร้านยา นอกจากเภสัชกรจะซักประวัติเกี่ยวกับอาการ ยาที่ใช้อยู่ ก็มักจะได้ยินคำถามจากเภสัชกรเสมอว่า เคยมีประวัติแพ้ยาอะไรมาบ้างไหมคะ ถามกันทุกครั้งที่มีการจ่ายยาเลย นอกจากนี้คุณผู้ฟังอาจจะสังเกตเห็นป้ายแจ้งเตือนในสถานพยาบาลหรือว่าในร้านยาที่เขียนประมาณว่า แพ้ยาอะไร โปรดแจ้งเภสัชกร สงสัยไหมคะว่าการแพ้ยามันสำคัญมากขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมถึงต้องมีการย้ำกันอยู่บ่อยๆนะคะ การแพ้ยาจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราทุกคนมีโอกาสที่จะใช้ยากันอยู่บ่อยๆ ซึ่งหลายๆคนที่ไม่เคยมีประวัติแพ้ยามาก่อน เวลาที่เภสัชกรถามว่าแพ้ยาอะไรไหมคะ ก็อาจจะตอบสั้นๆว่าไม่แพ้ค่ะ ไม่แพ้ครับ แต่ว่าบางคนก็อาจจะรู้จักอาการแพ้ยาเป็นอย่างดี เพราะว่าตัวเองอาจจะเคยมีประสบการณ์การแพ้ยามาก่อนสำหรับวันนี้เภสัชกรจะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าการแพ้ยามันคืออะไร การแพ้ยาก็คือการที่ภูมิต้านทานร่างกายมีการทำงานผิดปกติไป หรือว่าร่างกายของเรานั้นสร้างภูมิคุ้มกันไวเกินไปเมื่อได้รับยานะคะ ซึ่งการแพ้ยาเกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบยาฉีด ยารับประทาน หรือแม้แต่รูปแบบยาทา จากข้อมูลที่ผ่านมาคุณผู้ฟังทราบไหมคะว่าเรามีรายงานการแพ้ยาเกิดขึ้นมากมายเลยทั้งแบบรุนแรงแล้วก็ไม่รุนแรงนะคะ โดยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยารายงานว่ากลุ่มยาที่มีการแพ้บ่อยๆ 2 กลุ่มแรกก็คือ ยาแก้อักเสบที่ไม่มีสเตียรอยด์ ถ้าพูดชื่อไปแล้วเนี่ยคุณผู้ฟังอาจจะคุ้นเคยกันมากๆเลยอย่างเช่น แอสไพริน ไอบูโปรเฟน ไดโคลฟีแนค หรือว่านาพร็อกเซนนะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มยาที่เราใช้เวลาที่เรามีอาการปวดศีรษะ เป็นไข้ปวดกล้ามเนื้อหรือว่าปวดฟันนะคะ กลุ่มต่อมาที่เราพบว่ามีรายงานการแพ้ยาเยอะไม่แพ้กันเลยก็คือ ยาต้านจุลชีพหรือว่ายาปฏิชีวนะนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเพนิซิลลิน ซัลฟานะคะ คุณผู้ฟังน่าจะคุ้นๆหูกับยากลุ่มนี้อยู่บ้างนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าจะสังเกตอาการแพ้ยาได้ยังไงบ้าง โดยอาการแพ้ยาเนี่ยปกติเราก็จะแบ่งเป็น2แบบ อันแรกก็คือการแพ้ยาแบบรวดเร็วหรือว่าการแพ้ยาแบบเฉียบพลันนะคะ ก็คือจะเกิดขึ้นได้ในเวลาไม่ถึง1ชั่วโมงหลังจากได้รับยา บางท่านเนี่ยใช้ยาไปครั้งแรกก็อาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามีอาการผิดปกติอะไร แต่ว่าพอไปใช้ยาครั้งต่อไปที่เป็นยาเดิม ก็พบว่ามีอาการแพ้ยาก็สามารถเกิดขึ้นได้เช่นกันนะคะ โดยผู้ป่วยเนี่ยอาจจะมีอาการอย่างเช่น ปากบวม ตาบวม อาจจะตาบวมปิดทั้งสองข้างเลย หรือว่าในบางคนก็อาจจะมีอาการผื่น รอยแดงปื้น คันที่ผิวหนัง ซึ่งอาการกลุ่มเหล่านี้ค่ะ เป็นลักษณะอาการแพ้ยาที่ไม่ได้รุนแรงนะคะ ในหลายๆคนเนี่ยเวลาที่หยุดยาไปแล้ว อาการต่างๆก็อาจจะดีขึ้นได้เอง แต่ว่าในบางคนเนี่ยก็อาจจะมีอาการที่รุนแรงกว่านี้ ขึ้นกับการตอบสนองของร่างกายของเรานะคะ อย่างเช่น มีอาการแน่นหน้าอก ปวดท้องมาก หายใจหอบเหนื่อย คลื่นไส้อาเจียน หายใจลำบาก หรือว่าในบางคนเนี่ยอาจจะหมดสติหรือว่าเสียชีวิตไปเลยก็ได้นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นอาการแพ้ที่มีความรุนแรงแบบเฉียบพลันนะคะ โดยความรุนแรงของการแพ้ยาเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าจะเป็นรูปแบบยาฉีด ยารับประทาน หรือว่ายาทา เพราะว่ายาไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็มีโอกาสแพ้ยาแบบรุนแรงได้ทั้งหมดนะคะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราใช้ยาไปแล้ว เราก็ควรที่จะสังเกตอาการต่างๆหลังจากได้รับยาด้วยนะคะว่ามันมีความผิดปกติอะไรไหม หากมีความผิดปกติก็ควรที่จะหยุดยาแล้วก็ไปปรึกษาแพทย์หรือว่าเภสัชกรนะคะ การแพ้ยาแบบต่อมาก็คือเป็นการแพ้ยาแบบไม่เฉียบพลันนะคะ หมายถึงว่าจะเกิดขึ้นนานกว่า1ชั่วโมง หรือว่าหลายวัน หรือว่าบางคนเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากใช้ยาไปแล้วเป็นเดือน ซึ่งกลุ่มอาการแพ้แบบไม่เฉียบพลันเนี่ยหลายๆครั้งกลายเป็นว่าคนไข้มีอาการแพ้แบบรุนแรง โดยคนไข้อาจจะมีอาการตุ่มน้ำใสขึ้นตามตัว มีผื่นสีเข้มคล้ำดูผิดปกติเหมือนกับเราไม่เคยมีลักษณะแบบนี้มาก่อนนะคะ แล้วก็จะมีอาการลอกของผิวหนังตามลำตัว มีผิวหนังหลุดออกมาเป็นแผ่นๆ หรือว่าริมฝีปากลอก คนไข้อาจจะบ่นรู้สึกเจ็บตัว เจ็บอวัยวะ เพราะว่าอวัยวะมีการอักเสบนะคะ ซึ่งเป็นสัญญาณของการแพ้ยาแบบรุนแรงที่เราเรียกว่า Stevens Johnson Syndrome นะคะ เป็นกลุ่มอาการที่อันตรายมากๆ แล้วก็ควรได้รับการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนนะคะ ทีนี้คุณผู้ฟังบางท่านอาจจะสับสนระหว่างการแพ้ยากับอาการข้างเคียงจากยาว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไร ตัวเภสัชกรเองก็เคยมีประสบการณ์บ่อยๆ เวลาที่ต้องจ่ายยาให้คนไข้แล้วก็จะมีการสอบถามประวัติการแพ้ยา คนไข้ก็จะตอบกลับมาเป็นอาการข้างเคียงจากยา ซึ่งคนไข้เข้าใจผิดคิดว่าเนี่ยแหละมันคืออาการแพ้ยา เภสัชกรจะอธิบายความแตกต่างให้ฟังแบบนี้นะคะ อาการข้างเคียงจากยาเนี่ยเป็นอาการที่สามารถคาดการณ์ได้จากกลไกการออกฤทธิ์ของยา ซึ่งเป็นอาการที่ไม่ว่าใครจะใช้ยานี้ก็มีโอกาสเกิดแบบนี้ได้ ในขณะที่การแพ้ยาเนี่ยเป็นอาการที่ไม่สามารถคาดการณ์ล่วงหน้าได้ว่าเราจะแพ้ยาตัวไหนจะแพ้ตอนไหน ยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆเลยนะคะ เป็นยาที่เราคุ้นเคยกันอย่างเช่น ยาแก้อักเสบไอบูโปรเฟน เวลาที่เราได้ยานี้ไปเนี่ยเราจะสังเกตว่าเภสัชกรจะแนะนำให้กินยาหลังอาหารทันที และดื่มน้ำตามมากๆ เพื่อป้องกันการระคายเคืองกระเพาะอาหาร หลายๆคนพอกินยานี้ไปนานๆเข้าก็อาจจะมีอาการปวดท้องหรือว่าแสบท้อง เราเรียกอาการนี้ว่าอาการข้างเคียงจากยานะคะ อาการนี้จะเกิดจากการที่ฤทธิ์ของยาไปมีผลยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ชนิดหนึ่งในทางเดินอาหาร ในกรณีที่เป็นอาการข้างเคียงของยาเนี่ย มันก็จะมีแนวทางหนึ่งที่ใช้ในการแก้ปัญหาก็คือว่าการปรับลดขนาดยาหรือว่าการรักษาอาการข้างเคียงของยาควบคู่กันไปก็จะทำให้คนไข้เนี่ยสามารถใช้ยานั้นต่อไปได้ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นเนี่ยต้องอยู่ในดุลพินิจของแพทย์แล้วก็เภสัชกรนะคะ คนไข้ไม่ควรที่จะปรับลดขนาดยาหรือว่าเปลี่ยนยาเองนะคะ ซึ่งในทางตรงกันข้ามเนี่ยหากเรารับประทานยาไอบูโปรเฟนเข้าไปแล้วปรากฏว่าเกิดผื่นลมพิษขึ้นตามตัว หรือว่าเป็นผื่นคัน รู้สึกแน่นหน้าอก หายใจลำบาก เราจะเรียกปฏิกิริยานี้ว่าการแพ้ยานะคะ ซึ่งเกิดจากการที่ตัวยาเนี่ยไปกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันร่างกายให้สร้างสารออกมาต่อต้านยา ซึ่งการแพ้ยานั้นเนี่ยหากมีการใช้ยาที่สงสัยว่าแพ้ซ้ำเข้าไปอีก ก็อาจจะทำให้มีอาการรุนแรงขึ้นได้ ซึ่งอาจจะอันตรายถึงชีวิตเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เรารู้ว่าแพ้ยาหรือว่าสงสัยว่าแพ้ยา ไม่ควรที่จะลองใช้ยาซ้ำนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าใครบ้างที่เป็นกลุ่มเสี่ยงที่มีโอกาสแพ้ยาได้ง่ายกว่าคนทั่วไป กลุ่มแรกเลยก็คือคนที่เคยมีประวัติแพ้ยามาก่อน คนไข้กลุ่มนี้หากได้รับยาที่แพ้เข้าไปซ้ำอีก หรือว่าได้รับยาที่มีลักษณะโครงสร้างยาใกล้เคียงกับยาที่เราเคยแพ้เนี่ย ก็อาจจะทำให้คนไข้มีอาการแพ้ที่รุนแรงขึ้นกว่าครั้งแรกนะคะ คนไข้กลุ่มต่อไปก็จะเป็นคนไข้ที่เคยมีประวัติภูมิคุ้มกันบกพร่อง อย่างเช่น คนไข้กลุ่มติดเชื้อ HIV คนไข้มะเร็ง คนไข้ SLE นะคะ หรือว่าคนไข้ที่มีปัจจัยเสี่ยงทางด้านพันธุกรรม คนไข้กลุ่มเหล่านี้ก็จะมีโอกาสแพ้ยาได้ง่ายกว่าคนปกตินะคะ ดังนั้นเวลาที่เราจะใช้ยาเนี่ยในคนไข้กลุ่มเหล่านี้ต้องระมัดระวังมากๆ แล้วก็ไม่ควรที่จะเลือกยาใช้เอง ควรที่จะไปปรึกษาแพทย์หรือว่าเภสัชกรก่อนการใช้ยานะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูกันต่อว่าเราจะมีวิธีป้องกันการแพ้ยาได้อย่างไรบ้างนะคะ ข้อแรกเลยก็คือว่าเราควรใช้ยาเท่าที่จำเป็นเท่านั้น และใช้ยาตามข้อบ่งชี้ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยเวลาที่เรามีอาการไม่สบาย เป็นหวัด เจ็บคอ มีน้ำมูก ไอ มีไข้ต่ำๆ หลายๆคนจะเริ่มด้วยการใช้ยาฆ่าเชื้อหรือว่ายาปฏิชีวนะ ซึ่งจริงๆแล้วในการรักษาอาการหวัดตามมาตรฐาน เราไม่ควรเริ่มจากการใช้ยาปฏิชีวนะอยู่แล้วนะคะ เพราะว่านอกจากจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย ไม่ได้ช่วยเรื่องอาการเจ็บคอแล้วยังจะทำให้เสี่ยงต่อการเกิดแพ้ยาด้วยนะคะ ข้อต่อมานะคะ หากคุณผู้ฟังเคยมีประวัติแพ้ยามาแล้ว ควรที่จะจดจำชื่อยาที่แพ้และอาการที่แพ้ให้ได้นะคะ ที่สำคัญเลยก็คือว่าคุณผู้ฟังควรที่จะพกบัตรแพ้ยาติดตัวเสมอ เมื่อต้องใช้ยาควรแจ้งบุคลากรทางการแพทย์ให้ทราบทุกครั้งว่าเราแพ้ยาอะไร เพื่อจะได้ป้องกันการแพ้ยาซ้ำนะคะ ข้อถัดไปนะคะ จะเป็นข้อที่สำคัญมากข้อหนึ่งเลย คือการหลีกเลี่ยงการใช้ยาที่ไม่ทราบชื่อ ไม่ทราบขนาดการใช้และสรรพคุณนะคะ ตัวอย่างที่เห็นกันเยอะๆเลยก็คือยาชุดหรือว่ายาซอง ซึ่งในปัจจุบันยังคงเป็นปัญหาอยู่ อยากให้คุณผู้ฟังลองสังเกตสักนิดนึงว่าเมื่อเวลาที่เราได้รับยาจากสถานพยาบาล หรือว่าได้รับยาจากร้านยาเนี่ย ลักษณะยาที่ดีต้องบรรจุอยู่ในแผงที่มีชื่อยา มีวิธีการใช้ยาและข้อควรระวังอย่างชัดเจนนะคะ เพราะว่าเวลาที่เรามีอาการแพ้เนี่ย เราจะทราบได้ทันทีเลยว่าเราแพ้ยาอะไร ข้อนี้สำคัญมากๆเลย เพราะว่าเภสัชกรเองเคยเจอผู้ป่วยหลายคนเลยที่ทานยาแต่ว่าไม่มีชื่อยา มียาอยู่ข้างในซองเต็มไปหมดเลย ไม่รู้ว่ามันเป็นยาอะไรบ้าง ปรากฏว่าพอทานเข้าไปแล้วเนี่ย เกิดอาการผิดปกติ มีผื่นขึ้นแล้วรู้สึกแน่นหน้าอก ก็เลยมาหาเภสัชกร แล้วก็มาให้ช่วยดูให้ว่าเขาเป็นอะไร แล้วก็ใช่อาการแพ้ยาหรือเปล่า ปรากฏว่าทำให้เราสืบยากมากว่าคนไข้แพ้ยาตัวไหน เพราะว่าในซองยามียาอยู่เยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็ไม่รู้ว่ามันคือยาอะไร เพราะว่ามันไม่มีชื่อนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยจะทำให้คนไข้เนี่ยเสียโอกาส เพราะว่าคนไข้จะถูกตัดโอกาสการใช้ยาไปเยอะ แล้วก็อาจจะทำให้คนไข้เนี่ยมีโอกาสแพ้ยาซ้ำได้ด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูกันว่าเมื่อเราพยายามป้องกันการแพ้ยาแล้ว แต่ว่าสุดท้ายแล้วเรามีอาการแพ้ยา เราจะมีวิธีปฏิบัติตัวอย่างไร ก็คือว่าหากเราทานยาไปแล้ว แล้วมีอาการผิดปกติ เราควรที่จะหยุดยาทันทีนะคะ ในกรณีที่อาการไม่ได้รุนแรงมากอย่างเช่น มีผื่นขึ้นตามตัว มีผื่นลมพิษขึ้น เวลาที่หยุดยาเราก็อาจจะหายได้เอง แต่ว่าเราต้องจดจำชื่อยาเอาไว้ว่าเราเคยกินยาตัวนี้แล้วเรามีอาการแพ้นะคะ แล้วก็เอายาเนี้ยไปปรึกษาแพทย์หรือว่าเภสัชกรเพื่อทำการออกบัตรแพ้ยานะคะ แต่ว่าในกรณีที่เราทานยาไปแล้ว เรามีอาการแพ้เยอะมาก อันนี้ต้องรีบหยุดยาแล้วก็นำยาที่สงสัยว่าแพ้หรือว่ายาทั้งหมดที่ใช้ณตอนนั้นเนี่ยเอาไปให้แพทย์หรือว่าเภสัชกรดูนะคะ แล้วก็ไม่ควรที่จะลองใช้ยาที่สงสัยว่าแพ้ด้วยตัวเอง เพราะว่ามันจะอันตรายมาก บางคนนี่อันตรายถึงชีวิตเลยนะคะ ทีนี้ว่าในตอนที่แพ้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามีอาการแพ้ที่มีลักษณะผื่นร่วมด้วย หรือว่ามีรอยโรคที่สังเกตได้ แนะนำให้คุณผู้ฟังถ่ายรูปรอยโรคไปด้วย เมื่อแพทย์และเภสัชกรได้รับข้อมูลแล้ว แพทย์จะได้วางแผนการรักษาอาการแพ้ได้ถูกต้อง และเภสัชกรจะทำการประเมินการแพ้ยาของคนไข้ ออกแบบแพ้ยาให้คนไข้เอาไว้พกพา เพื่อป้องกันการแพ้ยาซ้ำในอนาคตนะคะ เห็นไหมคะว่าการแพ้ยาเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยเรื่องหนึ่ง และเป็นเหตุผลว่าทำไมเภสัชกรต้องซักประวัติและสอบถามการแพ้ยาอยู่เสมอนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นเกร็ดความรู้ที่ทุกๆท่านน่าจะนำไปใช้ในการป้องกันการแพ้ยา และดูแลตัวเองเมื่อมีอาการแพ้ยาได้นะคะสำหรับเย็นวันนี้ดิฉันเภสัชกรหญิงปาริชาติ ธัมมรติ ต้องขออนุญาตลาคุณผู้ฟังไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่กับรายการพบเภสัชกร กับสาระน่ารู้เกี่ยวกับยาและสุขภาพดีๆ ที่เภสัชกรจะแวะเวียนกันมาแลกเปลี่ยนให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันทุกเย็นวันศุกร์แบบนี้นะคะ ในช่วงเวลา 18:30 น.จนถึง 19:00 น.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร FM 107.25 MHz วิทยุเพื่อการศึกษาสร้างปัญญาสู่มวลชน สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่รับฟัง และสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนค่ะ